แต่ว่าคนเดียวครับ
ทำไมกลับคนเดียว
เลิกกับเมีย
ทำไมถึงเลิกกับเมียครับ
ปัญหาครอบครัวครับหลายเรื่อง
แอบเมียเล่นเกมเปล่า
เว้ยก็ความจริงเราพูดตลอด
ทำไมเลิกอ่ะ
เออหลายเรื่องครับปัญหาหลายเรื่อง
เจ็ดดาวเปล่าวะ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ส้มด่า
เราทิ้งเมียกลับบ้านคนเดียวนะวันเนี้ย
ไม่เมียมันให้เพื่อนมันรับให้ผมกลับบ้านคนเดียว
อ๋อแล้วทะเลาะกันหรือว่าเลิกกัน
เลิกกันเลย
เลิกกันเลย
โอ้โห
เลิกกันกี่วัน
ใครบอกเลิกครับใครบอกเลิก
มันครับ
แล้วเลิกกันกี่วันครับเนี่ย
เลิกกันกี่วัน
ถาวรนะถาวร
เลิก เมือง
ลงแรงอยู่เขาทักกวนผมเนี่ย
เรากวนทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาด่ายับเลย
ด่าไง
เขาด่ากูเลยยับเลย
ด่ามัน
ไม่มันด่ากูยับเลย
แล้วมึงยอมเปล่า
ยอมอยู่เล่นเกมอยู่
แล้วเอาไงต่อ
พอเล่นเสร็จมันบอกเลิกเลย
โอ้โหดราม่าเลยนะ
ด่ามา
โอ้ย
ชีวิตเกมผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าผมเล่นเกมมาไม่ให้เขาทักกวนไงเขาทักกวนผม
แล้ว
หลายรอบแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย
แล้วใครบอกเลิกอ่ะ
มันเนี่ย
บอกเลิกทำไม
ผมเล่นเอาเล่นเกมเขาบอกว่าผมเล่นเกมเยอะกว่าแต่ผมเล่นเวลาว่างไง
ไม่พอใจ
เออเขาด่ายับเลยด่ายับ
โอ้โหหมายถึงมึงด่ามันเลยเหรอ
มันมาด่ากูยับเลย เล่นเสร็จแล้วเอาเลยเล่นเสร็จเอาเลย
เสร็จแล้วเอาเลย
โอ้โหนะ
ไม่บอกเลิกกูเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย แหมดูหน้าเมีย ดูหน้าเมียมึงดิ เดี๋ยว
เมีย
เมียคนไหนฮะ
เสื้อดำครับเสื้อดำ
โอ้โห
โอ้
แล้วทำไมไม่พอใจเลยครับ
คอไม่พอใจ
ทำไมอ่ะ
ผมเล่นเกมบ่อยแต่ผมไม่ได้เป็นเวลาไง
โอ้ แล้วเราเล่นเกมอยู่ทักมา
ไอ้ทักมากวนบอกกี่ครั้งว่าเล่นเกมอย่าทักมาก็บอกกี่ครั้งแล้ว มันแหลก
มันแหลก
เออเขาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเลย
เขาทักมาด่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 า
โทรมาเปล่า
ไม่โทรไม่กล้าโทร
อ๋อ
ด่าเอาด่าเอา
โอ้ย
มึงจะด่า
มันด่ากูเอาด่ากูเอา
โอ้โห
ไม่เป็นแต่ละวันมาด่าไอ้ส้มอ่ะ ด่าทุกวัน
ด่าแม่มึงนะ
ไม่ด่าพ่อเอ้ย เออนั่นแหละมันก็บอกเลิกเลย
บอกเลิกเลย
เออ ด่าแล้วก็ด่ายับเลยก็เลยต้องยอมเลิก เพราะด่าเยอะไปอ่ะบางทีก็ท้อเป็นคนเรา
เนี่ย
ท้อเป็นเขาก็ด่าแรงไป
เนี่ย ด่ามาแล้วนะด่ามาแล้วนะ
เขาด่าแรงไปบางทีผมก็ไม่ได้เล่นอะไรให้เยอะขนาดนั้น ไม่ได้เล่นเวลามั้ง
โอ้แล้วอยากบอกเมียว่าอะไรกลับมาเปล่า
ไม่กล่าวไปซะ
<laughs>